ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ผมจะพามาดูบรรยากาศ ที่ชายหาด P.M.Y นะครับจังหวัดระยอง หลังจากที่มีการ ปลดล็อกนะครับช่วงนี้ก็มีการ ผ่อนปลนนะผู้คนก็เริ่มผ่อนคลาย มาดูบรรยากาศความเป็นไปของริมชายหาดแล้วก็สองข้างทางนะฮะหลังจากที่เงียบเหงามานาน ตอนนี้ก็มีผู้คนออกจากบ้านมา ออกกำลังกายนะทำกิจกรรมมานั่งพักผ่อนตามบริเวณริมชายหาดนะครับ ก็รู้สึกว่าคึกคืนดีนะครับ อยากให้เป็นแบบนี้ไปนานๆเลยเนาะ เดี๋ยวช่วงนี้ จะพาไปดูบรรยากาศยามเย็นๆ ที่ริมทะเล P.M.Y นะครับ
โอ้โหมีเตาแก๊สด้วยเหรอ
ก็มีก็คือกะว่า ถ้าจะย่างจะปิ้ง
ย่างไก่ได้เลย
ผมไปแวะตลาดลาวแล้วไปเจอดักแด้
เอา
ก็เลย
เอามาป่ะล่ะ
เอามา
เอา
เบื่อคั่วเนี่ย
เออได้เลยเนี่ยนั่นน่ะเออสดเหรอ
อ๋อเอามาคั่วใช่ไหม เออ
เอามันขายยังไง
มันจาน30 50
สดเหรอ
อย่างนี้ดิ้นอยู่นะ
เดี๋ยวค่อยคั่วเดี๋ยวค่อยคั่ว
หาไปไหนวะ
ไอ้ก้าไอ้ตัวนี้มันมีอันกลางเหรอ
ยามเย็นๆของวันหยุดนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะกลับมามีบรรยากาศเหมือนเดิมแล้วนะครับ หลังจากที่ ช่วงที่ผ่านมาก็จะเก็บตัวอยู่บ้านกันซะส่วนใหญ่นะเพราะว่า อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์แรกที่มีการผ่อนคลายสถานการณ์โควิดนะฮะ ก็ได้ออกจากบ้านกัน เด็กๆก็ดีใจได้ออกจากบ้านนะฮะ ช่วงนี้มุมสวยๆนะครับ รู้สึกว่าจะเต็มเพราะว่าคนเยอะมากเยอะเป็นพิเศษอาทิตย์นี้นะ มุมตรงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็เป็นมุมที่อบอุ่นนะเพราะว่า ได้เจอพบปะกับสมาชิกนะหลังจากที่ห่างหายกันไปพักหนึ่งนะ
เป๋าใหม่ครับผม
เอ้า
พี่เอกดาวมาใหม่
อะไรคืออะไร
โอ้
power box ตัวใหม่
อ๋อ
โหซื้อมานี่2
ล่าสุดของหมัก
เดือนเลยไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย
อันนี้กี่แอมป์พี่
จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่วะคิดต้องเท่าไหร่วะ
ตอนนั้นบอกว่า 20 แอมป์นะ
20ใช่ไหม
ที่สั่งตอนนั้นน่ะที่เหมือนของผมอ่ะของผมมัน 20 แอมป์
เขาบอกว่าไอ้ก้อนกลมๆก้อนไหนบ้างงั้นบอกไม่มีรุ่นนั้นแล้วมีรุ่นเป็นแบรนด์
เออแต่แบรนด์นี่ดีนะมีไฟในตัวด้วยนะ
อ๋อตัวนี้เป็นไฟเหรอ นึกว่าเป็นในตัวเลขไฟบอก ก็อยู่ข้างหน้านี้
ที่ผ่านมา30 คันอ่ะสรุปอะ
ข้างล่างอะเหรอที่เดิมที่เราเลยใช่ไหม
เราเลย
แต่ว่าตรงนั้นเต็มเลย
ต้องลงเลย เอาดี
เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยว
ได้อยู่แล้วมาแล้วนี่แหละ
ถ้าลมมาแรงโอเคแต่ถ้าลมเบาๆอ่ะเราไปถึง
เหรอ